ของพี่เป็นคนขับรถคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใกล้ๆก็ได้เบสเหตุเหตุที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับพี่ตอนที่พี่ขับมา
ผมขับมาทางตรงครับ แล้วก็จะเข้าช่องด่วนปรากฏว่า เห็นเหมือนมีคนกระโดดข้าม barrier ข้ามมาเสร็จแล้ว รถทางฝั่งเลนขวา ก็เบรกกระทันหัน
ครับ
ผมจึงหักหลบเพื่อให้ไปทางซ้ายแล้วก็เกิดพลิกคว่ำเพราะหักหลบกระทันหันครับ
ครับ ตอนตอนที่คนมาผ่านมาครับข้ามมาประมาณกี่คน
เอ่อผมเห็นว่าแวบมี สองคน แล้วทำให้รถทางฝั่งขวาเขา เขาเบรกกระทันหันครับ
ของพี่วิ่งวิ่งมาช่องไหนครับพี่ตอน
ผมตอนแรกผมวิ่งมาเลนเลนนี้ครับ เลนกลาง
เลนเลนเลนประมาณเลนเลนสองเลนสามนะครับ
เลน เลนที่สองหลังจากหลังจากนี้ครับสองจากซ้าย
ครับ
เสร็จแล้วพอมาปุ๊บเนี่ยข้างหน้าก็เบรกกระทันหันเนื่องจากมีคนกระโดดมาผมก็หักหลบ หักหลบแล้วก็มาเลนซ้ายสุด แล้วก็มาน่าจะลอยเนี้ยครับ ที่ปีนแล้วก็พลิกคว่ำ
พี่มาคนเดียว
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เอ่อมีครับสภาพตามนี้ครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับ